สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ ก็วันนี้จะพามาดู แมคโคร KOBELCO ครับ SK 200 Super YN12 กำลังตัก ดินนะครับ ดินโคลน อ่านขยายสี่เลนนะครับ จาก4กลายเป็น6เลนนะครับ ก็ กำลังเล่นโคลนแล้วครับ ดินค่อนข้างเละครับ หน้าฝน ก็ต้องตอยเอานะครับ ตักตอยเอา10 ล้อก็ไปดำไม่ได้ครับ ตัวนี้เป็น YN12 นะครับซุปเปอร์306ครับ306มาดำอีกแล้วครับ ก็ยังเร็วแรงอยู่นะครับสำหรับเจ้า YN12 ก็มีบอซ้ายขวานะครับ ตักซ้ายขวา มาตุกมานิดเดียวได้อะ โอ้โห ก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ FXZ 306เรามารับชมกันต่อครับ กับ เจ้า KOBELCO YN12 SUPER SK 200ก็ยังเร็วใช้ได้อยู่นะครับ ก็ยังเปรี้ยอยู่ เครื่องยนต์นี่ไม่มีโหลดนะครับรถคันนี้ยังไม่มีโหลดนะครับยังแรงดีใช้ได้ เครื่องยนต์ไม่มีฟันนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องคิงผักกางมุ้งด้วยนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับการทำคลิปนะครับ พอรุ่นนี้ผมก็ไม่ไปเคยไต่ดีนะครับ ก็ไต่ที่นี่เป็นครั้งแรกนะครับ ไฟสวิงก็ยังมีครบนะครับ ตูดก็ลายนิดหน่อยครับ ก็สลักกุ้งขีมีหลวมนิดหน่อยนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ